เฮ้ย นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพวันนี้นะถ้าใครไม่ทำการบ้านมานะครูจะตีก้นให้ลายเลย เข้าใจปะสำหรับใครที่ไม่ทำการบ้านมานะเดี๋ยวครูตีก้นลายนะวันนี้ครูก็บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าให้ทำการบ้านมานะเข้าใจป่ะฮะ เออเงียบ เออนักเรียนทั้งหมดความเคารพอ่ะนักเรียนนั่งลงได้ อ่ะสำหรับวันนี้ ให้ทุกคนหยิบหนังสือที่ครูบอกให้ไปทำการบ้านมานะนักเรียน แล้วก็เปิดมาหน้าแรกเพราะว่าวันนี้เพิ่งเปิดเทอม นะ วันเพิ่งเปิดเทอมนักเรียนต้องส่งงานเพราะว่าครูสั่งไว้เมื่อวานแล้วเอ้ยเปิดเทอมทำไมกูต้องสั่งการบ้านเด็กๆว่าเปิดมาอ้าวหน้าแรกครูก็ไม่ได้ทำอ้าว อ่าวันนี้เราก็อยู่กับโรงเรียน Blue Archive นะ สำหรับโรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียน ที่ถือว่าป่าเถื่อน การที่มีโรงเรียนป่าเถื่อนแบบนี้ครูเลยต้องเข้ามากำจัดนักเรียนที่ ดื้อและมึนที่ไม่ฟังเฮ้ยใช่ปะวะ ในเรื่องเกมมันน่าจะไปไกลแล้วแหละอ่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอกราบสวัสดีนักเรียนทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูกันทุกคนด้วยนะครับนะครูมีชื่อว่าซีโร่ทูจนจบจำชื่อครูไว้และนำไปแชร์ด้วยนะอ่าเรียกขายของเก่งซะเหลือเกิน วันนี้ครูก็จะมาแนวลุคแบบเท่ๆหล่อๆหน่อยรู้สึกว่าตัวเองหล่อนะ สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นแนว turn-based นะนักเรียน เฮ้ยไม่ใช่สำหรับโรงเรียนนี้ก็จะเป็น turn-based นะนักเรียน สำหรับนักเรียนที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็คือ คนที่เป็นนักเรียนดีเด่นสำหรับผมเลย คือฮิโยริ ได้เกรดสี่ทุกวิชาเพราะว่าเป็นตัว main ผมอ่าไม่สิเป็นนักเรียน main ผมนะครับตอนนี้เลเวลผมก็แค่อยู่ที่ประมาณ สามสิบนะนักเรียนคนที่สอง ก็เป็นตัวที่ผมปั้นเหมือนกันเอ้ยไม่ปั้นนี่เป็นตัวที่ผมสอนเป็นอย่างดีก็คือฮารุนะ นะ แล้วตัวที่สามก็เพิ่งปั้นเพราะว่าเกมแจกฟรีแล้วก็ทำให้เราเป็นสามดาวเลยก็คือโนโนมิอ่าโนโนมิกูไปอ่านโมโมได้ไงวะกูดูยังไงเป็นโมมาแล้วก็ตัวที่สามเขาบอกว่าเป็นติด meta สำหรับแท้งดีเด่นระดับหนึ่งของเกมคือซูบากินั่นเองทีแรกผมปั้น ยูกะนะครับยูกะแบบตัวละครถ้าใครไม่มีไอ้ถ้าใครไม่มีนักเรียนสำหรับแท้งเริ่มต้นก็ยูกะก็ถือว่าถึกเอาเรื่องสำหรับตัวละครอัน center หรือ support ก็ชื่อว่าคารินแล้วก็ฮายันเนะอ่าชื่อว่าคารินแล้วก็ฮายาเนะนะไอ้เหี้ยกูอ่านชื่อผิดหน่อยกูขออภัยด้วยกูเพราะว่า ผมเพิ่งเปิดเทอมเพิ่งเปิดเทอมจำชื่อนักเรียนไม่ค่อยได้สำหรับเกมนี้ก็เป็นแนว turn-based ผจญภัยบุกด่าน วี วี พี ก็มีแต่ arena ผมยังไม่เปิดนะมันต้องเปิดปลดล็อกด่านที่หกทับหนึ่ง สำหรับเกมนี้ก็จะปูทางไปทางเนื้อเรื่องนะเนื้อเรื่องโคตรจะดีนะครับเรามาเนื้อเรื่องหลักดีกว่าเนื้อเรื่องหลักผมก็ทำการอ่านไปถึงตอนที่สิบสี่แล้วนะครับตอนที่สิบสี่มีคือมีชื่อตอนว่าปฏิบัติการกองทัพ กำลังหน้ากากของมิซึกิสองนะครับ
ผมก็ขอต้องขอข้ามเนื้อเรื่องไปนะครับ เพราะว่าคลิปมันยาวเพราะเนื้อเรื่องนี่แหละ เกมนี้เป็นเกมที่เนื้อเรื่องค่อนข้างดี แต่เสียดายไม่มีตัวละครผู้ชายมาเป็นบทนอกจากตัวโกงของธนาคารอะไรก็ไม่อยาก spoil เท่าไหร่ ทุกคนก็ไปโหลดเล่นกันเองนะครับสำหรับเกม Blue Archive นะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ เชิญรับชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับ
ตอนนี้นะครับเนื้อเรื่องบทที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับก็เนื้อเรื่องก็จบแล้วก็ตัดมาสัก cutscene ตอนที่กำลังจะไปปล้นธนาคารนะครับคุณครูก็ไม่อยากให้ผมเป็นคุณครูที่ไม่ดีที่แบบ spoil เนื้อเรื่องก่อนนักเรียนนะครับต้องนักเรียนต้องโหลดมาดูนะครับโหลดมาดูแล้วโหลดมาเล่นติดใจก็เล่นต่อไม่ติดใจก็ไม่ต้องเล่น แค่นั้นแหละครับเป็นแนว turn-based นะครับ แล้วก็การใช้ skill ก็จะอยู่ที่ค่า cost นะ ก็แต่ละตัวก็จะใช้ค่า cost ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตัวที่หนึ่งของเราคือ ไม่ไม่ไม่อย่างตัวที่หนึ่งของเราคือการขว้างระเบิด เป็นตุ๊กตาบาร์บี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดจะล่อลวงให้ศัตรูตีตุ๊กตาบาร์บี้แต่ละตัวก็ skill จะไม่เหมือนกันนะครับพี่เริ่มหนวกหูลดผ่อนเสียงก่อน นะครับ นี่ก็จะเป็น skill ลูกซองนะครับ ผมก็ได้เล่นมานิดหน่อยเลยรู้ว่าตัวละครเป็น skill อะไรแล้วก็จะได้โล่นะครับ นะ ก็ยิงไปธรรมดา
状態良好。行くよ。
ตอนนี้นักเรียนของเรากำลังสู้เราก็ต้องให้กำลังใจแต่เรานักเรียนชุดนี้เราไม่รู้จักชื่อสักคนเลย ก็สู้ๆนะทุกคน
タイミングバッチリですね。
สู้ๆสู้ๆคนบุกไปเลยแค่ปล้นธนาคารน่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาหรือเปล่านะ
行くよ。
ไม่ไม่ธรรมดาสิ
軽く支援を始める。
หืมหืม ไม่รู้ว่าโรงเรียนที่นี่ที่ไหนนะครับแต่ผมได้มาเป็นคุณครูแล้วก็
ペロラ様の出番です。お願いします。
มันก็โหดเอาเรื่องนะโรงเรียนนี้
私が耐えてる間に攻撃して。
จัดการมันนักเรียนเราต้องจัดการทุกคน
火力支援を始める。
ที่อยู่แถวนี้
移動しよう。
โอ้โห รถถังเรือรบระเบิดปืนกลจักรกล
マジムカついてきた。
มาทุกอย่าง ว้าวตอนนี้เข้าไปแล้วครับ
私に任せなって。
ลูกซองมาอีกครั้งยิงโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะยิงหน้าแหกยิงหน้าแหกต่อยโดนติดระเบิดไม่ทันเกมจบไปก่อนนะครับท่านผู้ชม
支援攻撃。
โอ้โอ้
戦術は勝利だ。
จบ story แล้วนะครับ นะ ไปกันเลยมุ่งหน้าไป อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับแล้วก็จบ story ที่สิบสี่หรือบทเรียนที่สิบสี่ของคุณครูนั่นเองนะครับ อ๋อ ไอ้เหี้ยแบบแค่อ่านเนื้อเรื่องก็ผ่านไปยี่สิบนาทีแล้วเหรอสำหรับระบบเกมก็ยังไม่จบนะครับนี่ก็จะเป็นระบบแชทนะครับทุกคนก็ เหมือนการตอบแชทนักเรียนน่ะเนี่ยนักเรียนก็จะส่งข้อความมาเดี๋ยวเรียกสักคนก่อน นี่คือ โคโรลิ นะครับโคโรลิเขาส่งข้อความมาหาคุณครูว่าถ้ามีเรื่องสงสัยแล้วก็ถามฉันได้ตลอดเลยนะคะ มาร่วมเคลียร์สงสัยกับโคโรลิ ได้ตลอดเวลาเลยนะคะอ่านี่ก็ถ้ากดไปก็จะเป็นเนื้อเรื่องสำหรับที่เราไปหาไปเคลียร์ข้อสงสัยกับตัวละครตัวละครนี้หรือนักเรียนคนนี้นะครับ อ่านี่ก็ถ้าผมอธิบายเยอะกว่านี้นะคลิปขี้เกียจตัดนะครับเออเอาง่ายๆก็ขี้เกียจตัดแล้วก็มี quest ประจำวันเหมือนแบบ แบบ เกม turn-based ทั่วไปเลยนะครับอืมแล้วก็จะมีระบบสร้างอุปกรณ์นี่สร้างเสร็จพอดีรับให้ดูเลยนะครับเราได้มาเป็น ของตกแต่งคาเฟ่นะครับเกมนี้จะมี ร้านคาเฟ่ของเราด้วยนะครับครูแม่งแบบ ครูแม่งแบบหัวฉลาดหัวการเงินหัวการค้าอะไรแบบนี้ครับเปิดคาเฟ่ให้นักเรียนมานักเรียนก็ติดหนี้ธนาคารอยู่ด้วยนะครับเนื้อเรื่อง
もう少し
คือการติดหนี้ธนาคาร
一緒にいていただきたい。
การกดเข้ามาก็สามารถแตะที่ ตัวละครนักเรียนที่เราชื่นชอบแล้วเราก็จะได้ค่าหัวใจค่าหัวใจนี่เอาไปทำอะไรงั้นเหรอ
先生と一緒にいると心拍数に異常が見られます。
ยิ่งค่าหัวใจเยอะนี่คือระดับความห่วงใยสี่นะครับ
私は医療担当なのに。
ยิ่งความห่วงใยเยอะ
この愛がどんなものか
พลังโจมตีหรือ
知ってます。
อัน พลังโจมตีหรือแบบ
本でしっかり学びましたから。
เขาเรียกอะไรนะ
どうしてかな。
พลังโจมตีหรือ
説明できない感覚だけど
หรือเอช
嫌いじゃない。
พี อะไรประมาณนี้จะเพิ่มขึ้นนะยิ่งค่าห่วงใยเยอะอ่ะ อันนี้ก็เป็นการรับของตอบแทนที่นักเรียนมา มาก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายอีก
究極の味を追求させていただくため、
แล้วก็มีระบบอันเห็นไหม บัตรรับเชิญนักเรียนอ่ะตอนนี้กำลังคูลดาวน์อยู่นะครับสามารถอัญเชิญนักเรียนมาให้เสียเงินได้อีกนะครับโอ้โหครูนี่หัวหมอจริงๆการค้า
今日も一生懸命に。このままだと破産する。
แล้วก็อันที่เราได้มาจากการสร้างอุปกรณ์ก็คือของตกแต่งตรงนี้คือพรมนะครับแล้วก็วางพรมตรงนี้กันเลย
出費を減らさないと。
แล้วก็จะได้แต้ม stat เอาไปเอาอะไรก็ไม่รู้ใครรู้ก็บอกผมด้วยนะ มีอะไรต่อตอนเนี้ยไม่รู้ไม่รู้แล้วตอนนี้ก็จะมีการ ตีบอสด้วยนะครับแต่ตอนนี้บอสปิดแล้วเนี่ยตอนนี้บอสปิดแล้วนะครับทุกคนเนี่ยมีการตีบอสแล้ว นะมีการตีบอสด้วย
ドンドン。
แล้วก็มีโหมดภารกิจประจำวันอะไรลอง ลองเข้ามาเป็นคุณครูดูนะครับนะลองเข้ามาเป็นคุณครูดูก่อนสักวันสองวันนะเพราะว่าเป็นเกมแนว เฮ้ยมันเป็นโรงเรียนแนว turn-based นะทุกคนอย่าอย่ารีบตัดสินใจว่าโรงเรียนนี้มันมันไม่ดีมันไม่ดีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะ ทุกคนอย่าตัดสินใจในภายนอกทุกคนคงสำหรับวันนี้ก็สามารถเข้าไปอยู่แบบอยู่ลองใช้ชีวิตสักสองสามวันดูนะสำหรับนักเรียนที่อยากเป็นครูลองดูนะครูแต่เสียดายหน่อยนะครับ จี เอ็ม ผมขอฝากให้นักเรียนผู้ชายเข้ามาก็ได้นะครับรู้สึกว่าเหงามากเลยมีแต่นักเรียนผู้หญิงรู้สึกว่ามัน มันไม่สมดุลนะครับต้องมีนักเรียนผู้ชายมาแย่ง จีบนักเรียนผู้หญิงต่อหน้าคุณครูคุณครูจะแบบเจ็บใจแล้วมีกำลังใจเล่นอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับสำหรับใครชอบนักเรียนหรือโรงเรียนของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดนะ ก็ สำหรับวันนี้ก็คุณครูก็ขอกราบตัวลานักเรียนทุกคนไปด้วยนะครับ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพเจอกันใหม่นะทุกคนเฮ้ยเจอกันใหม่นะนักเรียนบ๊ายบาย